เดี๋ยวเรามาย่างเลาะเบิ่งนะครับว่า วิธีการปลูกเพิ่นจังใดก็บ่ได้ยากนะครับ เรื่องความหนาในการ อันนั้นเดียวครับ
เรื่อง
เรื่องความหนาแน่นแบบเฮามีท่อนพันธุ์แบบน้อยอย่างนี้นะทุกจุดนะครับเพิ่นมันจะมีน้ำนะครับเนาะมันจะมีน้ำมันจะคล้ายๆกับว่าเราปรับแต่งให้มันเสมอกันเบิดนะครับ
มีความชื้น
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามา เบิ่งวิธีการปลูกหญ้านะครับหญ้าตัวที่ราคาแพงๆนะครับราคาค่อนข้างแพงก็คือหญ้ามันสยามนะครับ
เสีย โอเคกำลังมาเลย
นี่ กำลังปลูกอยู่เลยนะครับ นี่พื้นที่เดี๋ยวเรามาถามกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หมอเพชรพรเพชรโถแก้วเขียวนะครับ
พรเพชรโถแก้วเขียวครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
มื้อนี้ ไอ้เฮาสิพากันเฮ็ดอย่างเนาะครับมื้อนี้
แจ้งหน้าสอนเราครับ
แนะนำเนาะแนะนำวิธีการ
แนะนำการปลูกหญ้ายังไงจะได้ผลผลิตเยอะนะครับแล้วก็ปลูกหญ้ายังไงจะได้
อ๋อ
มีปริมาณตันต่อไร่และได้ผลผลิตเร็วนะครับ
โอ้ หญ้าชนิดนี้คือหญ้าอย่างครับ
ตัวนี้หญ้ามันสยามนะครับเป็นหญ้า
มันสยาม
ตัวเต็ง อันดับหนึ่งในฟาร์มของเรายอดขายดีตอน้นี้แล้วก็ราคาค่อนข้างจะ
โอ
สูงกว่าเพื่อนนะครับ
โห
แล้วก็เรื่องโปรตีนก็จะน่าจะดีกว่าเพื่อนเยอะกว่าเพื่อนประมาณนี้ครับผม
ครับ อัน
ตัวนี้
ตัวนี้คือหญ้ามันสยามแม่นบ่ครับ
มันสยามตัวนี้มันจะเป็นหญ้าที่เขาถอนให้ลูกค้าแบบกระสอบนะครับ
อ๋อ
ที่กระสอบเขาจะถอนประมาณนี้นะครับ ถอนทุกตัวที่เลื้อย
ถอนแบบเป็นเส้นยาวเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับตัวที่มันเลื้อย
อืม
ถอนให้มันกระสอบอันนี้คือเหลือจากลูกค้า
อ๋อ
ช่วง
ที่
ลกเมื่อวานนี่เหลืออยู่ประมาณ5 กิโลก็เลยเอามาลอง
อันนี้เป็นเศษเหลือๆนะครับ
แม่นครับมาเปรียบเทียบว่า ระหว่างดึงแบบกระสอบกับแบบเฮาตัดนะครับ ตัดเป็นท่อน โดยใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะตัวใดจะ ขึ้นดีกว่ากัน
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
จุดที่สำคัญที่เราควรคำนึงถึงไอ การปลูกหญ้านี่คืออย่างครับนี่
สำคัญที่สุดก็คือการปรับแต่งพื้นที่นะครับ
โอ้
คือ ปรับแต่งพื้นที่ยังไงก็ได้ให้มันเรียบและให้มันเสมอที่สุดนะครับ
อ่า
และก็ให้น้ำและความชื้น ให้มันมีเยอะที่สุดนะครับหญ้าเขาจะงามนะครับหญ้าจะงามถ้ามีความชื้นตรงใดหญ้ามันก็จะขึ้นมันจะงามดีนะครับ
โอ้ อืม อืม
สำคัญคือ น้ำกับปรับแต่งพื้นที่นี่แหละครับผม
การปรับแต่งพื้นที่นะครับ
นี่ครับ
เนี่ยเอาเราจะสังเกตนะครับ การปรับแต่งพื้นที่ ทุกหม่องนะครับทุกจุดนะครับมันจะมีน้ำนะครับเนาะมันจะมีน้ำมันจะคล้ายๆกับว่าเราปรับแต่งให้มันเสมอกันเบิดนะครับ
มีความชื้นนะครับให้ได้
ปรับแต่งให้มันเสมอกันเบิดแล้ววิธีการปลูกมันก็จะง่ายนะครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่า เวลาเขาปลูกเขาถิ่มลงไปแบบที่คุณป้าคุณพี่เพิ่นเฮ็ดเนาะครับ แบบที่พี่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ก็คือวางลงไปเลย แต่พอน้ำแห้งนะครับ พอน้ำแห้งมันก็จะ
รากมันก็จะติด
รากมันก็จะติดนะครับ ถ้าเอาอันนั้นอีหลีเขาก็เหยียบย่างเหยียบไปน้ำเนาะครับ แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีน้ำแบบนี้เฮาบ่จำเป็นต้องมอบก็ได้ครับ
มันมี อ๋อ
เพราะว่าให้น้ำขังขึ้นไว้สักข้อหนึ่งหรือ2ข้อประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้ามันบ่มีน้ำมันจะเป็นดินแห้งจังซี่เลยนะครับ ถ้าเฮาวางท่อนพันธุ์ลงไป ถ้าเกิดเฮาบ่
บ่เหยียบ
มอบหรือเฮ็ดเหยียบเนี่ยเดี๋ยวมันก็โดนแดดจะแห้งนะครับ
อ๋อแม่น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 
ถ้าเกิดบ่มีน้ำเฮาต้องได้มอบนะครับ มอบให้เพื่อให้รากให้ขอมันติดดิน
อืม ให้ ให้คอมันติดดินเนาะครับ
ครับ
พื้นที่นี่ประมาณ
ประมาณ1ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ
1 ไร่นะครับ
ตัวนี้1ไร่นะครับ
ไร่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้
ครับ
ลงมันสยามเบิดเลยนะครับ
แม่นครับลงมาสยาม
FC บ่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะสินค้าของเราจะขาด
ตอนนี้มีแต่อยากแนะนำเรื่องการปลูกนะครับ การปลูกเนี่ย หลังจากเราปลูกไปแล้ว เราจะเปิดน้ำแช่ไว้อยู่ประมาณ 3-4 วันได้บ่ต้องย้านมันเน่านะครับ
อืม บ่เน่าแม่นบ่ครับแช่น้ำนี่
เราจะ บ่เน่าครับ3มื้อถึง4มื้อเนี่ย
โอ้
แล้วก็เราก็ปล่อยมันแห้งลงไปเอง เดี๋ยวรากมันจะติดแต่ถ้าเรา
อ่า
ปลูกไปแล้วเราให้มันแห้งเนี่ย ถ้ามันแห้งลงไปเนี่ย ถ้าแดดมาพุงมาเผาเนี่ย โอกาสติดจะมีน้อยนะครับผม
อ๋อ
แช่ไว้เลยครับ 2-3 วันได้สบายบ่ต้องย้านมันเน่า
แช่แบบนี้เลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่นครับ
แบบที่พี่เพิ่นเฮ็ดเลยเนาะ
หลังจาก 2-3 วันไปแล้วเราค่อยเปล่งน้ำออกหรือว่าบ่ต้องเติมน้ำเข้าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยเติม
อ๋อ
ค่อยเติมเข้าแล้วมาเบิ่งความชื้นของดินถ้าดินมันแห้งเกินไปเราก็ต้องเติมน้ำเข้า
เรื่องความหนาในการ อันนั้นเดี๋ยวครับ
เรื่อง
เรื่องความหนาแน่นแบบเฮามีท่อนพันธุ์แบบน้อยอย่างนี้นะ
หลังจาก
สมมุติ
ผมทดลองมานะครับ ผมได้มาอยู่2กระสอบ2กระสอบผมปลูกไปประมาณ3เดือน3เดือนมันจะค่อยได้ท่อนพันธุ์นะครับตัวเนี้ย3เดือนผมถอนไปมันก็จะได้อยู่ประมาณ5-10 เท่าตัวของมันนะครับ
สองกระสอบ
แม่นครับ
ได้10เท่ากับประมาณ20กระสอบ
10เท่า แม่นครับ10เท่าตัวของมันแต่ทีนี้หลังจากผมถอนตัวเลื่อยไปแล้ว
อ๋อ
ผมปล่อยทิ้งไว้ประมาณอีก2เดือนนะครับ
อืม
แล้วผมมาตัดเลยครับ
โอ
มาตัดแบบ
้
จำดินคือหญ้าแพงโกล่าหญ้าไนหญ้าพวกนี้นะครับ รู้สึกว่า2กระสอบคำนวณอยู่ตอนนี้ ตัดยังไม่หมดอยู่ประมาณ800โลแล้วครับ
โอ้
2กระสอบผมว่าน่าจะมี1ตันนะครับ
สองกระสอบถ้าจริงๆแล้วก็ผ่านไปประมาณ6 เดือนได้ปะ
น่าจะอยู่ประมาณนี้ 6 เดือน
ถึงปะ ประมาณ6 เดือนนะครับจากสองกระสอบ
จาก2 กระสอบ ไป1ตันได้
ไป1 ตันนะครับ
อันนี้คือถ้าเว้าในเรื่องขี้คุยผมก็ยังว่าขี้คุยแต่อันนี้คือมันได้จริงนะครับแต่ก่อนที่จะได้จริงเนี่ยเขาก็ต้องเรื่องพื้นที่ให้ได้น้ำให้ถึงปุ๋ยให้ได้
อ๋อ พื้นที่น้ำปุ๋ยนะครับ
ปัจจัยสำคัญครับคือเต็มที่ครับปุ๋ยน้ำคือทำให้มันเต็มระบบได้แน่นอนผมกล้ารับประกันคืออันนี้จากแปลงทดลองของผมเอง
อืม โอ้โอเค
นะครับ 2 กระสอบได้1ตัน ผ่านไป6 เดือน
อืม
แต่ถ้าผู้ใดเอาไปปลูก บ่ดูแลบ่ใส่น้ำใส่ปุ๋ย เดี๋ยวจะว่าผมว่าโอ้ยมันขี้ตัวประมาณนี้
<laughs> ขี่คุยแท้ติ
ขี้คุยประมาณแต่อันนี้คือน้ำถึงปุ๋ยได้นะครับแค่2กระสอบได้1ตันภายใน6เดือนนะครับ
โอ้
คือ
ใครที่อยากชมแปลงของหญ้ามันสยามกับมาสามารถมาเบิ่งได้นะครับ
คือต้น
ตำบลปะปาก
ตำบลมหาชัย
ตำบลมหาชัยเนาะ
อำเภอปาปาก
อำเภอปะปากนะครับ
บ้านมหาชัยเลยครับผม
นี่ครับ
บ้านมหาชัยเลย
เดี๋ยวเรามาย่างเลาะเบิ่งนะครับว่า
นั่นวิธีการปลูก
วิธีการปลูกเพิ่นจังใดก็บ่ได้ยากนะครับ ตัวนี้คือ
คือท่อนพันธุ์ที่เรา เกี่ยวหรือว่าเราตัด
อ๋อ
เห็น
คือตัวนี้นี่คือเศษเหลือแม่นบ่ครับเนี่ย
ตัวนั้นคือเราจะลกแบบกระสอบละ 500ลกตัวเลื้อยมัน
ตัวนี้ มันเหลืออ๋อครับครับ
แต่หลังจากเขาลกตัวเลื้อยแล้วตัวนี้เขาทิ้งไว้ประมาณ2เดือน
ครับ
ท่อนพันธุ์มันก็จะยาวขึ้น แล้วเขาจะตัดอยู่ประมาณนี้ ท่อนพันธุ์ตัวนี้เขาจะขายอยู่ที่ฟาร์มเขาอยู่ที่กิโลละ20 บาทตันละ20,000 บาทนะครับตัวนี้คือเขาจะตัดอยู่ประมาณนี้
อ๋อ
แต่ถ้าสอบละ500ตันละ50,000นะคือเขาจะลกเอาเฉพาะเลื่อย คุณภาพของมัน
อ๋อ เราจะมีการถอนและก็การตัดเนาะครับ วิธีการของเราถ้า
แม่นครับ คือ
FC คนใดเอารถยนต์มาอยากได้เป็นตันก็คือต้องตัดเนาะ
ถ้าอยากได้กีฬา ราคาบ่สูงโลละ20 บาทเขาจะได้อยู่ประมาณนี้ครับมันจะมีทั้งเลื้อยทั้งใบประมาณนี้นะครับ ง่ายอันนี้คือการปลูกง่ายครับคือมาหว่านมาห้อย
เอา เฮ็ดแบบนี้หรือเปล่าครับนี่
แม่นครับ
แล้วเราบ่นี่
แล้วเลยละครับ
โอ้มันก็ง่ายแล้วครับนี่
แบบนี้ถ้ามีน้ำเขาบ่จำเป็นต้องมอบเลยครับประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
หนาบางก็อยู่ประมาณนี้
ครับ
ก็อยู่ประมาณ300-400 โลต่อไร่ประมาณนี้นะครับมันจะมาตรฐาน เนี่ย
เบิ่ง
บ่ถือว่าบางบ่ถือว่าหนาเกินไปมันจะประมาณพอดีนะครับ
อ๋อ
หลังจากเขา ปลูกไปแล้วรอเลยครับอีก3 เดือนเขาใส่ไถที่ไว้รอเลย
แสดงว่าเฮาปล่อยแช่น้ำไว้เลยจนกว่าน้ำจะแห้งแม่นบ่ครับนี่
ถูกต้องครับถ้านาแล้งนี่คือปล่อยให้มันแห้งเองเลยครับแต่ถ้านาฝนเขาต้องเตรียมเปล่งออกอย่าให้เกิน3-4
อ๋อ
วัน เดี๋ยวมันจะเน่านะครับ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ที่เราเห็นนะครับ
ท่อนพันกระสอบ
ว่ามันจังใดนะครับ เดี๋ยว ให้พี่เพิ่นอธิบายเลยนะครับว่าที่เราเห็นนี่คือ
ใส่ท่อนพันธุ์
เราจังใดครับ
คือพื้นที่ที่เห็นนี่ผมใส่ท่อนพันธุ์แค่2กระสอบนะครับ
อันนี้นะครับนี่
ได้มาแรกๆนะครับกระสอบละ600ได้มาแค่2 กระสอบ
โอ
ต้อนนี้คือ
ยหนาอีหลี
ผ่าน